เวทีแล้วอยู่โคราชครับตอนนี้ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ ก็จะเก็บอุปกรณ์การแสดงเดินทางต่อ ไปบ้านโคกกลางตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องไปเป็นกำลังใจกันหลายๆด้วยครับเมื่อแรงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด พี่น้องเกษตรวิสัยพี่น้อง พยัคฆภูมิพิสัยนะครับพี่น้องหน้าดูนเมื่อแรงไปเจอกันอยู่ ร้อยเอ็ดด้วยครับบ้านโคกกลางตำบลหนองแคนอำเภอพยัคฆ์อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมกำลังว่าสิ ตอนแรกว่าสิไลในแอปดำ มันสะดุดไปน้อยนึงแม่นบ่ครับ มื้อนี้ คนบ่ค่อยหลายปานใดเพราะเพิ่งฝนตกแหมฮะฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่ ฝนตกมาช่วงประมาณหัวค่ำทุ่มขอกำลังใจจากพี่น้องผู้ใดบ่ได้มากอะผู้ใดอยู่ไกลมากบ่ได้ก็ขอให้แชร์ซอยกันนะครับว่ามื้อแลงเนี่ยหมอลำใจเกินร้อยอยู่บ้านโคกกลางร้อยเอ็ด สำหรับผู้อยู่ไกลก็ มาครับมาให้กำลังใจกัน ช่วงนี้คนก็ ยากเข่ายากน้ำเนาะพี่น้องเฮ็ดหน้า เกี่ยวเข่าก็สิยากแหน่จังหน่อยแต่ว่าสมัยนี้มันเฮ็ดหน้ามันก็สิบ่ได้ยากปานใดดอกมั้งครับเพราะว่าไปเกี่ยวรถใส่รถเกี่ยวเนาะ แต่ว่าก็มาเด้อพี่น้อง ดีใจมากคุณบอยอ่านคอมเมนต์ครับผม บางเทื่อมันเดิกแบบ มาไล่ตอน เวลาเนี่ยส่วนมาก คนก็สิบ่ทันตื่น ก็สิได้เห็นทุกคอมเมนต์ เช็ดหน้าครับ ถอด บางเทื่อเสื้อบ่ครับบางเทื่อผมใส่ ปีหนึ่งผมใส่แค่หาคู ใส่ขนตาแบบ ใส่เอาอันเก่าแบบ ใส่แล้วใส่อีกสิไหมครับใช้แล้วก็ถอดเก็บไว้แบบนี้นะครับ200กว่างานนี่ใส่เพียงหาคูเท่านั้นสมัยก่อนมันแพงมันบ่ครับมันแพงแล้วมันก็ หาซื้อยากเดี๋ยวนี้ แบบเนี้ยแค่20กว่าบาทได้ตั้งสามคู่นะครับ ยาหม่องเสียงผิวยิวฝากด้วยนะฮะ ใครที่หน้ามืดวิงเวียนตอนเช้า ตื่นขึ้นมาแบบดึกๆเศร้าๆเสียครับมีอาการวิงเวียนคือผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องคู่กับยาหม่องเลย เพราะว่ามันทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาครับแม่ถนอมดูอยู่อเมริกา อ่านคอมเมนต์ให้แม่ดีใจหน่อยลูกสวัสดีครับแม่ แม่กลับเมืองไทยเดือนไหนครับ แม่ถนอมนี่ก็เป็นแฟนประจำใจเกินร้อยตั้งแต่โดนแล้ว สู้ด้วยจ้าหัวหน้าบอยและน้องแอนสู้คือกันจ้าจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามตลอดขอบพระคุณพี่มนชนกครับผม นอนเร็วตื่นมาตี 3ผมเนี่ยแบบมันได้เดินทางตลอดแม่นบ่ครับแล้วก็นอนบ่เป็นเวลา บางเทื่อ ก็ต้องตื่นเร็วบางมื้อแบบมีงานกลางวันกลางคืนงานกลางเว้นที่เฮาไปคอนเสิร์ตกลางคืนมาวงลำเลืองเสียครับ ต้องใช้ นี่เลย ก็ เวลาร้องเพลงเวลาก่อนจะขึ้นร้องเพลงผมก็เอาแบบให้มันรู้สึกสดชื่นเวลาอยู่บนเวที โดยเฉพาะ เวลาแบบลมมากสินะครับลมแบบโชยมาบนเวทีอะครับ เอาได้กินยาหม่องแล้วโอ้ยมีแห้งแต่ก่อนอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้เนาะ ตั้งแต่จะเห็นว่ามันไม่ละเอียดเลย
GAC มุ่งมั่นขับเคลื่อนอนาคตแห่งยานยนต์ หัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าไทย คือศูนย์สำรองอะไหล่แท้ขนาดใหญ่ของเรา
กลับแล้วค่ะแฉะแฉะมากใช่ครับผม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ กำลังเต้ยลาแล้วครับผมลงมาก่อน เราก็ใช้ออยแบบนวดก่อนนะครับ ใต้ตานี้ต้องระวัง เราจะขยี้แรงไม่ได้ และประเด็นคือ มาสคาร่าครับ มันเป็นรุ่นกันน้ำมันก็จะยากหน่อยเวลาที่เช็ดออก สิ่งอย่างในเวลาแบบเช็ดออก รอบปวกแดงครับผมใกล้มองใดไปมองหันเลยครับ ที่จริงแบบ เวลามาไหลสดดึกๆแบบนี้ก็ดีเลยผมว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายครับ คำถาม มันเป็นแบบ มันสร้างสรรค์มันไม่ค่อยมีขอบควร เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ใจเกินร้อยขอบพระคุณพี่แดงครับ จังใดเนาะสิได้มีโอกาสจ้างใจเกินร้อยหมอลำคุณภาพสิมีบุญบ่เนาะจ้าสาธุบุญนำพาให้จ้างหมอลำใจเกินร้อย ขอให้พี่มนชนกสมหวังนะฮะ ได้จะคนละลุงวิทย์ได้พ่อ500บ่
ประมาณนั้นเพิ่นได้เงิน70,000
เด้แต่ว่าเราก็บ่ได้แบ่งอย่างน้ำเฮาเราได้ให้เฮาจ่ายค่าอย่างบ่
แม่ บ่เห็นแล้วมาว่าจั่งใด
บ่
อันนี้ติปเลย
ถ้าเราดีอยู่ อันนี้ติดมื้อนี่จัตุรัสอ๋อ
ติปมื้อ อ้ายแผ่นใหญ่
อัน ได้ลุงวิทย์ได้ซื้อไปกระดาษเปียกอ่ะ
ซื้อแล้ว
บ่อันหมายถึงซื้อมาตุนไว้ไหม
นี่ครับแต่ว่าบ่ได้บอกผู้นั้นไปไว้อยู่เนี่ย
อ๋อคือคันบ่ทันซื้อมื้อนี้เฮาไปซื้อก็ได้ มื้อนี้เฮานอนใส่นี่
จังหวะ
สตึก
บ่ฮอดปานนั้นเขาออกไปนี่เขาก็สิไป ถ้าสมมุติว่าเขานอนแถว
พยัคฆ์
แถวพยัคฆ์จั่งซี้จ้ะหรือว่าแถวพุทไธสงก็ได้
แต่ว่าคือหมายถึงว่าวันนี้เราหาที่นอนแล้วก็เล่นเสร็จเราก็
ก็กลับมานอนแล้วก็ไปแม่
กลับมานอนที่เดิมแล้วก็เพราะว่ามื้ออื่นเขาไปโน่นดินแดง
จ้ะ
สตึกก็ดีเด้ลุงวิทย์
แม่นอ้าย
แม่นบ่เพราะว่ามันสตึกมันมีโรงแรมเด้พยัคฆ์
แม่น แต่โรงแรมอันนั้นแล้วอ้ายจ้ะ
แต่โทรไปถามเขาก่อนก็ได้ว่าเขามีห้องบ่ วางแผนรายวันครับทุกคนเพราะว่า แต่ละวันนี่ มันสิวางแผนอย่างล่วงหน้าไว้บ่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ขึ้นเต้ยตอนแจ้งว่าเต้ยแล้วครับเต้ยล่าแล้วเดี๋ยวนี้ สนุกมากๆค่ะลำโพงคือเลิศมากเสียงดีมากขอบคุณครับผมพี่ ต้องไปดูในแอป ต้องดูที่หน้าเพจเรานี่แหละครับเพจพี่บอยไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคิวงานอยู่ ไปเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับที่มีรูปโปรไฟล์สีส้ม อ๋อ หลังจากที่เราใช้ oil ตัวนี้นวดแล้ว ก็ใช้ตัวนี้ครับเป็น cleansing ใส่กับสำลีหรือผ้าเปียกนะครับ เราก็จะค่อยๆละเลงแบบ ค่อยๆลูบ เด้อครับ เขาต้องใจเย็นกับหนาเขาเดี๋ยวมันเถ่าแล้ว ลบ จุดที่มันลบยากก่อนก็คือตาครับ ตาเนี้ยมันก็จะมีพวกแบบมาสคาร่าหรืออายแชโดว์หรือ อายไลเนอร์ที่เรา เป็นหมึกสีดำนะเราลบตรงนี้ก่อน เสียงน้องโมดเพราะมากได้ยินชัดเจนครับผม ปีนี้ก็น้องๆก็พัฒนาขึ้นเยอะครับอัตชัยน้องโมดคันยิง เตยล่า 4:16 นาที น้องเบนก็เก่งขึ้นเยอะใช่ครับ สวัสดีครับ ผมสุดยอดมากครับอำเภอจตุรัสขอบพระคุณพี่ อย่างนี้ซื้อ DANA NAI NUNAI มือขึ้นอยู่จตุรัสคนหลายหลายครับบางคนต้องได้กลับบ้านเพราะว่ามันแน่นกันแล้วมันบ่เป็นตาอยู่ ถ้าคนเยอะมากๆบางทีเราก็รู้สึกว่ามันหนหวยเขาจะไม่ จริงนะเนี่ย บอยเคยไปอยู่เยอรมันครับพี่ สุพิสรา ใช่ไหมฮะบอยเคยไปอยู่เยอรมันครับ ไป5 ปีเลยนะครับแต่ว่าก็ไปช่วง หน้าฝนฮะช่วงที่ไม่มีแสดงสมัยตอนนั้นนะครับไปเริ่มตั้งแต่ปี53 54 55 56 57 58 59 61อุ้ยไปตั้ง 6-7 ปีอุ้ยไป6 ปีต่อกันเลยนะครับ ผมจะไปช่วงประมาณ วันที่1 มิถุนาแล้วก็จะกลับมาวันที่1 สิงหาหรือ1 กันยาของทุกปีแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้บอยไม่ได้ไปแล้วครับ ผมก็จะเคยไปดุสเซลดอร์ฟไปดอร์ทมูลด์ไปเบอร์ลินครับ แล้วก็ไปแถวเยอรมันใต้ครับอีหลีติวาวใช่ครับผมไปอยู่มุนเชียนอยู่มิวนิกนะครับไปปักหลักอยู่ที่มิวนิกแต่ก็ มี แม่จี <laughs> อยากเป็นพี่บ้างจ้ะพี่ทำเสื้อบอยให้นักดนตรีนะจะเอาไปให้ขอบคุณพี่แหม่มครับวันนั้นพี่ๆเขาบอกอยู่เมื่ออยู่ชุมแพบ่เห็นพี่แหม่มเลย ผมจะปักหลักอยู่ที่มิวนิกครับอยู่เยอรมันใต้นะครับแล้วก็จะไปแบบสตุตการ์ดนะครับเคยไปสตุตการ์ดเคยไป ดุสเซลดอร์ฟดอร์ทมูลด์ เคยไปเคิร์นนะครับเคิร์นหรือว่าโคโลนใช่ไหมครับโคโลนถ้าภาษาอังกฤษบ้านเราก็จะเป็นที่มาของคำว่าโคโลนนั่นแหละครับ ก็คือเมืองเคิร์นเคยไปนะฮะแล้วก็เซ ที่มันเป็นทะเลสาบน้ำจืดของ เยอรมันใต้เป็นชายแดนกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตอนนั้นก็ไป แล้วก็ไปบราวน์นาวนี่ขึ้นบราวน์นาว เป็นเมือง ที่ขึ้นกับออสเตรีย นะครับไปวีนนะครับไปวีนหรือว่าเวียนนาไปเวียนนาไป มิลานนะครับเคยไปมาแล้วดี หน้าผากเป็นอะไรอ๋อนี่ไงครับหมวกที่เราใช้รัดเนี่ย ตอนที่ใส่เครื่องประดับใส่หมวกตัวนี้มันก็จะเป็นรอยแบบนี้ อยู่มิวนิกเนี่ยเชื่อว่าผมอ่านบ่ออกเด้ อยู่เยอรมันอ่านไม่ออกแต่ผมไปได้ทุกที่โดยนั่งรถไฟฟ้าอยากไปที่ไหนไปเลย วันที่แบบบ่มีงานร้องเพลงสิครับผมก็ไปแบบไปเลาะไปห้างที่นั่นที่นั่นมันจะเป็นแบบที่ไหนก็สามารถเป็นร้านค้าร้านขายหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็น คล้ายๆกับเป็น town อ่ะเป็นแบบ เป็นที่เดินที่กินที่เที่ยวได้ ทุกๆที่ในเมือง นะครับ อากาศก็จะเย็นแบบโอ้ยถือแบบลาดล่าเบียร์ผสมสไปร์อะครับ ยาง ใส่กระเป๋าสะพายเปไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ซื้อช้อปปิ้งแต่ก่อนคือ ผมไปแรกๆผมไปมิวนิกแรกๆผมยังไม่รู้จักว่ามันต้องยังไงผมเอาขนของไปหมดเลยเอาทั้งผ้าขนหนูเอาทั้งของใช้ยาสีฟันสบู่ยาสีฟันยารักษาโรคยาสำหรับปฐมพยาบาลยาแก้แพ้แก้ไข้แก้อักเสบนี่พกไปด้วยตอนแรกนะครับยาหม่องยาหอมพกไปสบู่ยาสีฟันพกไปแบบกระเป๋าจนแบบต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนะครับ เพราะว่ายานมันบ่มีคือบ้านเฮาเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่กลัวว่ามันไม่มีกลัวมันหาซื้อยาก นะครับ แต่เอาไปเอามาแบบอยู่นู่นน่ะทั้งได้ของดีแล้วก็ถูกกว่าบ้านเรา นะครับ เนี่ยอย่างเช่นสเปรย์พวกนี้ฮะ อยู่เยอรมันตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ2 ออยโลก็ประมาณ70 บาทแต่บ้านเรา200กว่าบาทนะครับ นี่สเปรย์พวกนี้ฮะแต่ก่อนสเปรย์พวกนี้ยังบ่ทันได้มีขายอยู่เมืองไทยซ้ำครับ ผมไปเห็นอยู่เยอรมันก่อนเนี่ยเพิ่งมีในเมืองไทยประมาณ บ่ถึง10 ปีนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่ที่เมืองนอกมีตั้งนานแล้ว นะครับทุกอย่างเลยเครื่องสำอางผมพกไปแต่ว่าอยู่ที่นู่นแบบมีเยอะแล้วก็ถูกกว่าบ้านเราหาซื้อได้ง่ายกว่าบ้านเราด้วยครับมันจะมีอะไรนะครับอยู่เยอรมันมันจะมีเหมือนเซเว่นนะครับแต่ว่ามันจะใหญ่กว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ DM DM นะครับร้านช็อป DM สวัสดีครับคุณปอยตีลังกา พ่อ วันที่24เจอกันที่โนนกอกนะครับโอเคครับผมอดิศร พี่ว่าจะพาแม่นพัน แมนพันมาอยู่ แมนพันไหนครับพ่อ24เจอกันโนนกอกครับผม ตอนนี้พี่อยู่นอร์เวย์จะกลับไทยวันอาทิตย์ค่ะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่จินนี่ พี่รำทุกคืนเหนื่อยป่ะจ้าไม่เหนื่อย DM ใช่ครับมันจะมีร้าน DM มันจะเป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดแบบ แต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าบ้านเรา ตั้งตารอ on tour ยุโรปแต่ปีนี้ปีหน้าบอยจะได้ไปครับกับแอน ปีนี้อ๋อแมนจักรพันธ์ครับผมโอ้ยเอื่อยซอยแล้วเนี่ยพาเราไปแบบหาทุนมากนี่เนี่ยเราใจรักเราอยากเฮ็ดวงแล้วก็สู้สู้ นะครับนี่ผมก็ช่วยผมช่วยแมน แต่ทุกปี อันไหนขาดเหลือแบบชุดเสื้อผ้าเอาสู้ๆได้จ้าหัวหน้าบอยทุกอาชีพจึงกำลังใจให้หัวหน้าบอยและน้องแอนค่ะจะกลับไทยสิ้นเดือนเหมือนกันค่ะคุณบีอยู่ไหนเนี่ย คือโบมาเนี่ยอยู่โคราชบ้านเจ้าได้นี่ พักผ่อนได้แล้วครับครับผม เสร็จนาแล้วก็สิ ล่าพระแล้วก็สิขึ้นรถนอนแล้วครับเดินทางต่อไปร้อยเอ็ด ทุกคนช่วยโพสต์ช่วยกันหน่อยนะครับวันนี้อยู่ร้อยเอ็ด <coughs> มาเดนมาร์กได้น้องบอยผมก็ยังไม่ทราบคิวว่าได้ไปที่ไหนบ้างแต่เขาบอกว่าไปมีอังกฤษด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าอังกฤษครั้งแรกในชีวิตของผมเลย ตอนนั้นบอยก็ไปแค่แบบ เชงเก้น ยุโรปบ่ได้ไปบ่ได้เข้าอังกฤษครับ ไม่ได้มีเคยพาแม่ไปแล้วก็ไปพักเครื่องรอบินก็ไปเที่ยวที่ อย่าง อัมสเตอร์ดัม แม่นบ่ครับ เนเธอร์แลนด์บอก วันนี้ที่ปทุมรัฐรอโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องปทุมรัฐมาหลายๆในเด้อครับมื้อแลงอยู่บ้านโคกกลางตำบลหนองแคนครับแล้วก็เอิ้นกันมาหลายๆเด้อครับมาให้กำลังใจบอยกับทีมงานใจเกินร้อยแบบเต็มวงสิเอาผลงานใหม่ไปโชว์ให้พี่น้องได้ม่วนได้มีความสุขกัน รอเจอที่เบอร์ลินไม่แน่ใจเลยครับ ขอให้แบบได้ไปเจอทุกๆท่านเพราะว่า ปกติ มีคิวครับ แอนเนี่ยแอนกับบอยมีคิวยุโรปมาทุกๆปีแต่เราไปไม่ได้มันบอกคือขันมันไปแค่บกี่มือมันก็บกคุมไหมครับ มีมาทัวร์ยุโรปอยู่อังกฤษเสียดายจะย้ายกลับไทยกลางปีหน้าแต่ไม่เป็นไรไปดูที่ไทยก็ได้โอ้มาเบิ่งอยู่ไทยได้เห็นกันได้เจอกันบ่อย มาทุกวันก็เจอทุกวันนะครับบ้านเรามีงานทุกวันแต่ว่าคือ ที่แอนกับบอยไม่ได้รับงานไปต่างประเทศเพราะว่าปีที่แล้วครับ ขนของกันพะลุ่งพะลั่งแล้วทีนี้พวกของพวกเครื่องดนตรีพวกอะไรครับมันต้องสแกนต้องยุ่งยากใช้เวลานานครับจากปกติที่เราเตรียมตัวบินนะครับไปโหลดของเนี่ยใช้เวลาแบบแป๊บเดียวใช่ไหมครับถ้าเราไปแบบธรรมดาแต่เราพอเราไปร้องเพลงมันมีเครื่องดนตรีมีอุปกรณ์มีชุดแดนเซอร์มีอะไรด้วยมันสแกนมันยากมันเซ็นเซอร์ปุ๊บเขาก็ต้องมาตรวจมาหรือมาเนี่ยครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรอีกต่างๆมาแชร์มาเฉลี่ยน้ำหนัก และตอนนั้นนะครับ ไปเมืองไหนไม่รู้ไม่แน่ใจที่ออสเตรเลียนั่นแหละ